นี่น่าจะเป็นปราสาทองค์เดิมนะคะ ที่เคยถูกสร้างมาอยู่ก่อนที่จะมีการสร้างสิ่งอื่นๆนะคะ ถือว่าเป็นปราสาทที่มีความเก่าแก่เนาะ เดี๋ยวเราลองไปอ่านดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ และอยู่แต่กรอบให้เห็นเนาะ เป็นประตูอิฐสองหลังนะคะ สร้างขึ้นในปลายพุทธศตวรรษที่ 15 ตรงกับศิลปะขอมแบบเกาะแกรแปรรูปนะคะ เกาะแกแปรรูปนะคะ สันนิษฐานว่าเดิมน่าจะมีสามหลัง แต่หลังหนึ่งถูกรื้อถอนไป หลักฐานสำคัญที่พบได้แก่เสาประดับกรอบประตู เป็นเสาแปดเหลี่ยมสลักลวดลายตกแต่งตามรูปแบบศิลปะขอมแบบเกาะแกรแปรรูปนะคะ นี่เกาะแกรแปรรูป